ครับเกมเริ่มต้นขึ้นครับเมืองไทยลีกครับ หรือว่า ลีกสองครับไทยลีกสองของบ้านเราเราจะโดนสวนด้วยบอลที่สตีเฟนลองจิว ลองจิว รอเพื่อนครับเห็นจักรพันธ์ โยกหนีอ้าวตัดมาสวยครับลองจิวลองจิวอีกตัวเดียวล็อกมาเน่งๆยิงโอ้โหสุดยอดเลย หนึ่งศูนย์ ครับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ขึ้นนำจากสตีเฟนลองจิวแม่ครึ่งแรกดูเหนื่อยๆครึ่งหลังมานี่มา
ยิงประตูในเกมเยือนได้ทุกนัดนะครับนี่ครับแตะหลบมาสองแล้วหนีอีกหนึ่งครับแล้วยิงเข้าไปเสาไกลโอ้โห ยอดเยี่ยมเลยครับ นี่ครับหลบหนึ่งหลบสองแตะหลบทศพลคนที่สามแล้วยิงเข้าไป
บินเนอร์มงสกัดทิ้งออกมาจับได้เลี้ยวเบิ้ลแล้วยังไงยิงไม่โดนโอ้โหยิงไม่ถนัดครับคาร์ลอสเดโต โอ้เชียงใหม่ยังไม่ได้อีกทีหนึ่ง ตั้งหลักโยนลูกนี้บงเน่งๆเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเชียงใหม่ตีเสมอครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากการจระเทศ
นี่ครับโอ้ต้องชมคนเปิดด้วยแล้วสอดมาข้างหน้าเบรนเนอร์ครับโอ้โห แล้วโมงผ่านมือธีรวุฒิเข้าไปแบบพอดิบพอดีครับ ตามตีเสมอได้สำเร็จหนึ่งต่อหนึ่งครับ อือหือยันไม่อยู่ครับเกษตร
เชียงใหม่โยนโค้งมาอันตรายเมื่อเข้ามือครับธีรวุฒิแล้วหมดแล้วครับโอ้โห สุดมันเลยครับเชียงใหม่กับเกษตรครับเกมนี้
โง่มาสนุกในช่วงท้ายนี่แหละครับ โอ้โห